กว้างขวางเลย นี่ครับวันนี้มา วัดพุทธบาทภูมโนรมองค์ปู่พญานาคอยู่ที่มุกดาหารครับ นี่ลานจอดรถ มีรถรับส่งขึ้นครับ จอดรถไว้แล้วก็เดินมาตรงนี้ครับ จะมีรถ
เออ
เข้าคิวขึ้น
เวลายางขึ้นรถก็ก็ได้ นะครับ
รอคิวขึ้นรถก่อน นี่ครับรอคิวขึ้นรถ
แปดเก้าสิบ
อืมไปกันเลย
อันนี้ผู้หนึ่งบอกสิบเอ็ดเอา
แล้วเราก็ใส่ตู้บริจาค
อันเจ้าเจ้าคนอยู่ข้างหลังหัวพี่น้องเจ้า เออไปเลย
ขึ้นรถเลยครับ
ดีเจพี่เจ้าที่ที่ของเราร้องเพลงกูเด็กเลย
ยายไปนั่งข้างกลางเลย มาเดี๋ยวถอยก่อน
โอเคครับนั่งลงครับคุณแม่นั่งลงครับ โอเคครับขอบคุณมากครับผม
ท่าน
ไปพร้อมด้วย
เจ้าเจ้าเจ้า
เรามาไกลกว่าเขาเลย
ขาลง
ทางชัน
ยางลงอยู่บ่เนาะ
ทางชันเลยโค้งเลย ถึงแล้ว เอาลงเลย ดูแม่ด้วยพาแม่ไปเที่ยว ไปไหนเดินไปนู่นไหม
เดินไปทางร่มก่อน
เข้าไปร่มก่อนไป แล้วก็มามั่วๆแล้วกัน <laughs> นู่นพญานาคข้างหน้านู่นเดินตรงไปเลย นั่น พญานาคอยู่ข้างหน้านู่น ก็สวยดีนะระฆัง มาแล้วจ้า แวะมาเที่ยวเลยทีนี้ โอ้แม่น้ำแดงสีแดง ฝั่งลาว โอ้ร้อนเหมือนกันนะ เนี่ย เดินเองนะแม่แข็งแรงนะ ภาพนี้ก็สวยนะเนี่ย เห็นไหม เขาจะผูกผ้าแดงเป็นสิริมงคลแล้วมั้ง ใช่ไหม ว่าเป็นสิริมงคล อืมนู่นเต็มป่าเต็มเขา แล้วก็เป็นความเชื่อส่วนบุคคลนะครับ รอยพุทธบาทจำลองครับ พูดในป่าจะมีแต่ผ้าแดงผูกเต็มเลย น่าจะเป็นเพื่อความสิริมงคล โอ้คนบานเลย เรือเต่าหินเสียงโชคมหาลาภ ภาพสวยๆเลยครับ เอานี่ไปไหว้ ความหวังของหมู่บ้านนะไอ้นี่
จบก่อนยังไม่ได้จบ
อืม อืม
ไม่ได้จบ
เราก็มาเขียนชื่อเราไปมัดไว้เหมือนกับเขาตามต้นไม้
เขียนอันนั้นเขียน
แดงๆนะ อืม แล้วก็เขียนชื่อ เขาจะมัดไว้แดงๆตามนี่ครับเดี๋ยวเขียนชื่อแป๊บหนึ่ง ไปไปไหว้ก่อนเดี๋ยวค่อยมามัด ไปแม่ ไปไหว้ก่อนค่อยมามัด
อืม
อ่าเขียนชื่อเรียบร้อยแล้วไปแม่ ไปเดินไปเลย
ไปไปยัง
มา โอ้อลังการเลยครับ ผ้าแดงผูกตามราวเหล็กตามต้นไม้รอบๆองค์ปู่พญานาค ห้ามผูกผ้าแดงตรง องค์ปู่อ๋อ โอ้โห อ่ะไปไหว้ก่อนเราค่อยเอามาผูกไหว้ก่อน โอ้โห เดี๋ยวดูบรรยากาศรอบๆก่อน เฮ้ย มันมีใครสะกิดวะ ฮะมันมีใครสะกิดแขนเมื่อกี้ โอ้องค์ใหญ่นะสวยนะ ไม่เขาจะ โอ้นะ ขนลุกเลย มันฟัง โอ้
เอาใส่เล่นไหว้
สวยนะเดี๋ยวค่อยเดินลอดเข้าไปนะ
ดูดิดูดิ
คนทยอยมาเรื่อยๆกัน
ดูแก้วมันเสีย
นี่คือความหวังของเรา จะหาจุดกัน ขอโชคลาภ ขอจุดด้วยครับ น้ำปีได้จุดหรือเปล่า อืม จำไว้ของเราวันนี้ โอ้เด้อเด้อเด้อ
อยู่ไหนอ่ะ
โอ้แดงเต็มต้นเลย สวยอยู่ เอาคนมาเรื่อยๆนะ
ทาง
มันจะเป็นวงให้ลอดจากนี้ไปนี่ไง ลอดไงเออ เริ่มจากตัวหาง ตัวหางมานี่ นี่วิวนี้จะสวยมากเลย เดี๋ยวเขาจะเดินให้ลอดลอดเป็นวงนี่ นี่ลอดโค้งไปโค้งมาไปออกตรงข้างหน้านู้นตรงผ้านี่ นี่ฝั่งนี้ เดี๋ยวค่อยลอดกัน นี่จากหางพญานาคครับมุมนี้สวยเลย นี่ครับ เราจะ เดินลอดไปครับเพื่อเป็นสิริมงคลฮะ ทางก็จะผูกผ้าแดงที่เขียนชื่อเนี่ยที่เขียนชื่อไว้ อ่าหลดเสร็จแล้ว เขียนชื่อไว้เพื่อเป็นสิริมงคลครับ นี่ครับ ก็จะลอดกันมาอย่างนี้ นะครับก็จะลอดกันเพื่อเป็นสิริมงคลครับ จะเป็นความสิริมงคล
โอ้ผูกผ้าสามสีเลยมึงดิ แบบผูกผ้าสามสีเลยทับต้นไม้
ข้างหลังจะมองเห็นแม่น้ำโขงฝั่งนู้น
นี่คือความรู้รอบตัวที่เรามา ความรู้รอบตัว พญานาค
สวยงามนะครับ
มีอะไร
แม่ไปขอหวยมาแล้ว ที่มุกดาหารครับว่างแวะมาเที่ยวกันครับ ฝั่งนู้นเป็นประเทศเพื่อนบ้านฝั่งนู้น
แรกมาด้วยผิวอันเกรียม
น่าเกรงขามมากเลย โอ้โห แล้วก็รอทองเพื่อเป็นความสิริมงคลครับ เขาจะผูกชื่อ เขียนชื่อแล้วก็นามสกุล ญาติพี่น้อง ไว้ตรงนี้ครับเพื่อความเป็นสิริมงคลครับ
แล้วจอยเนาะ แม่ แม่เพื่อหน้าที่การงาน
ครับออกประตู โอ้โห ออกข้างหน้าเลย ขนลุกเลย เดี๋ยวความหวังเราจุดไว้แล้วธูป เราต้องไปเสี่ยงดวงกันละ คนมาเรื่อยๆครับ ไปจุดธูปไว้แล้วอยู่ไหม หนึ่งสามแปด
ถูกเอามีเฮียนก็ได้บ่
ครับ เอาไปจุดบานกัน
จะไปจุดลองเบิ่งนะ
<laughs> เสี่ยงดวงเสี่ยงดวง อืมลั่นของคือ สาธุสามตัวกับโคราชแล้ว หมูเด้งจัดไป คนมาเรื่อยๆอย่างนั้น อืม อืม โอ้ถ้าเป็นตอนเช้าหมอกลงสวยเลย โอ้โห ถ้ามีโดรนสวยนะเพราะว่ามันจะมองเห็นข้างข้างบนลงมาด้วย <laughs> ไหว้เสร็จแล้วก็ขอโชคลาภก็เดินทางกลับครับ มาลองดูสิ โอ้ยเรามัน โอ้โหแบก แบกทรัพย์สินเข้าโคราชแล้วเหรอ <laughs> อืม
เข้าแล้วเหรอ ไม่เป็นไร
ไปเดินเดินโชคลาภ โอ้คนก็มานี่เลยนะสีแดงเต็มเต็มทางไปเดินไปก่อนไหม เออไป เออ กลับกันแล้วครับ สีแดงนะ
เอาแล้วกระเป๋ากระเป๋า ข้านหอดบ่ทำนาน
เพราะว่ามาถึงมันยาก
ร้อน
ร้อน
เขา
แกคานไปเลยเหรอ
มองได้มองได้
แกคานไปเลยเหรอ
อยู่นี่ละใช่เราก็อยากมาถ่าย
เออ
มากราบไหว้
เราก็อยากเห็น
อ้าวไปไปไปใกล้ถึงแล้วยายใกล้ถึงแล้ว
ใส่จะเกลือได้ครับ
เออใกล้ถึงแล้ว
ไม่ได้ออกไปใช้มาใส่
อ๋ออ๋อดีดีใกล้ถึงแล้ว
อ่าถ่ายรูปถ่ายรูปน้ำยาเร็วถ่ายรูปน้ำยา
โอ้
ถ่ายรูปกับยาย
คานมาจากไหนน่ะมาจากพุ่นเหรอ
ครับ
โอ้ ทางเทิงว่ะ
ปกติการขึ้นไปหาอัน
พระนะโอ้ใกล้ฮอดแล้วใกล้ฮอดแล้วครับ
ไปไปหา นี่นี่อาจับเนี่ยจับเข้ามา
มาจากนู่นมาครับ เพื่อจะมาไหว้ องค์พญานาค โอ้ ไม่แกเดินไม่ได้แกคานมา เอาเอาเอาเขาสักหน่อยนี่เขาทำเป็นเรื่องเวลาไว้นี่ เนี่ย
ต่อเลย
ต่อจิ๊กซอว์เขาสักหน่อยเป็นความเชื่อส่วนบุคคล
โอ้
อ่า
อ้าวแม่
อ่าอ่า ให้อยู่จะให้ล่วงอ๋อ
อยู่ดีไม่แห้งเด้อเก็บจะได้ความไข่เยอะนี้ ความสุขความเจริญ
ความเชื่อส่วนบุคคล พวกข้างๆนี่เขาผูกนี้ผ้าแดงเต็มเลยนะ อืม
จะโดนค่ะ
นะครับต่อด้วย ทางขึ้น วัดภูมโนรมครับ ไหว้พระ อยู่ข้างบนนะครับ ไปชมวิวข้างบนอีกไอ้ข้างบนจะเป็นวิว ชมวิวข้างบนอีก
แม่ขึ้นไหวเปล่า
เอาขึ้นได้แม่ไปที่ควายธนู
ได้
ไปเรา ขึ้นไปข้างบน นี่ฮะขึ้นไปไหว้ข้างบนกัน อ่าขึ้นไปเลยไม่ต้องถอดเลย โอ้ไปเดินหงาย เดินหงาย เดี๋ยวขึ้นไปไหว้พระกันก่อนครับ โอ้โห ข้างบนจะมองเห็นวิวด้วยนะ เออ เดี๋ยวขึ้นไปข้างบนก่อนไป มา พระอังคารเพ็ญไหว้พระก่อนขึ้นไปข้างบนนะข้างบนจะเป็นจุด ชมวิว แม่ไหว้ บรรยากาศรอบๆมีทั้ง ชาวไทยแล้วก็ประเทศเพื่อนบ้านประเทศลาวครับ บ้านพี่เมืองน้องข้ามมาทำบุญเดี๋ยวเราจะขึ้นไปข้างบนนู่นครับเพื่อชมวิว อ่ะ เดี๋ยวขึ้นไปข้างบนครับ เหนื่อย เหนื่อย คนก็ทยอยทยอยกันมาเรื่อยๆครับ ประเทศเพื่อนบ้านก็มาประเทศลาวเขาก็แวะมาเที่ยวทำบุญเหมือนกันครับ โอ้โห นี่ครับทางขึ้นลิฟต์ เดี๋ยวแม่ขึ้นลิฟต์พาแม่ขึ้นลิฟต์ก่อน ไปเดินเข้าไปเลย
ว่าหาหมองถอดรองเท้า
เข้าไปเข้าไป เข้าไปเลย
ไม่ใช่หรอกค่ะ
เตรียมเข้าลิฟต์กัน
โอ้คน
เข้าไปเลย
ก็ได้แล้วพ่อ
เข้าไปเลยเข้าลิฟต์กัน เข้าได้เข้าได้ สี่สี่ ไหว้พระ ไม่ไหว้พระ อ๋อ มีด้านนอกไหว้พระ โอ้โหลมน่าจะเย็นนะเนี่ย เหงื่อเหงื่อท่วมเลย เอาเอามาดูกัน โอ้โห เออลมเย็นลมเย็น มาข้างนอกนี่ เนี่ย ลมเย็นเดี๋ยวนี่เขาว่าข้างนอก โอ้ เออ เนี่ยครับขึ้นมาไหว้พระองค์ใหญ่เนี่ยครับ อือ อืม โอ้ สายตาครับฝั่งนู้นก็เป็นประเทศลาวครับ ข้ามแม่น้ำโขงก็จะเป็นประเทศลาวครับประเทศเพื่อนบ้านฝั่งนู้น ลมเย็นมากเลย เออ เออ นี่ครับเราจะต้องมาไหว้พระองค์ใหญ่นี่ครับ โอ้โห แล้วก็ขึ้นไปสัมผัส ตรงนี้ที่เขาขึ้นมาในสัมผัสมือพระองค์ใหญ่เพื่อความเป็นสิริมงคล ไหว้พระกันก่อนครับ
ขึ้นไปแล้วครับ โอ้ขึ้นไปแล้ว
ขึ้นไปแล้ว
ใครล่ะจะขึ้นไปไปไหมลูก เออบอกกูแม่ขึ้นไป
ขึ้นไปเลย
บอกว่าไปแล้ว
บอกปูกองเลย
นู่นไปแล้วปูกองปูกองขึ้นไปแล้ว
ไหว้พระกัน
แก่แล้ว
ไหว้พระกัน นี่ก็พญานาคข้างล่าง นี่รูปพญานาคตรงนี้ อ๋อ วิวสวยร่มเย็นดีนะ ประเทศไทยฝั่งนี้ เป็นประเทศลาวครับฝั่งนู้น โอ้โห เดี๋ยวขึ้นไปขอพรนู่นเห็นไหมเขาจะสัมผัส สะพานขึ้นไปขอพรครับ ข้างบน นี่ เออ ครับ สาธุสาธุเงินหมื่นเงินล้านกลับบ้านด้วยเด้อ ลมเย็นมากเลยฝั่งนี้ มาเลยสามตัวสามตัวกลับบ้านกัน
ยัง
โชคลาภขอ ความสิริมงคล เดินทางกลับกันแล้วครับ ลงลิฟต์กลับแล้ว